ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ หลวงพ่อทองหรือประวัติหลวงพ่อทอง ประวัติพระเกจิ วัดสำเภาเชย ปัตตานี พระศิลมงคลหรือหลวงพ่อทอง ศิรสุวรรณโน วัดสำเภาเชย อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ชื่อเดิมของท่านคือทองหรืออินทอง นามสกุลศรีชาติ เกิดวันที่ ห้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปีมะแม่ ที่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ สาม ตำบลดอน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี โยมบิดาชื่อนายศรีคง ศรีชาติ โยมมารดาชื่อนางแม้ ศรีชาติ หลวงพ่อทองมีความสนใจใฝ่ศึกษาในทางธรรม จึงตัดสินใจบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ วัดดอนตะวันออก ตำบลดอน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ต่อมามีเหตุให้ลาสิกขาบทเพื่อออกไปช่วยมารดาทำงาน แต่ด้วยวาสนาบารมีของหลวงพ่อทอง ที่จะต้องเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ทำให้ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ วัดดอนตะวันออก ตำบลดอน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี โดยพระครูวิทาวัฒน์คง เจ้าคณะตำบลปัตนาเระ และเจ้าอาวาสสำเภาเชย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวุฒิชัยธรรม ธาดาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพิพัฒน์สมณกิจเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อทองได้ตั้งใจศึกษาในทางธรรมเป็นอย่างดี จนท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกสำนักเรียน วัดสำเภาเชย อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี หลวงพ่อทองท่านได้ทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาเรื่อยมา ขณะเดียวกันท่านก็สนใจศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติกรรมฐานจนเกิดความเชี่ยวชาญ ทำให้สาธารณชนเคารพนับถือหลวงพ่อทองอย่างมาก และท่านมักจะสอนเสมอให้ญาติโยมมีศีล สมาธิ ปัญญาและมีสัจจะ หลวงพ่อทองท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสำเภาเชย เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่เจ็ดของวัดสำเภาเชย และเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงพ่อทองได้รับพระราชทาน เรือนสมณศักดิ์ที่พระศีลมงคล เจ้าคณะอำเภอปะนาเระ ตลอดจนเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอวัดสำเภาเชยอีกด้วย ท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพัฒนาวัดสำเภาเชย จนเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และยังช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ เช่น สร้างตึกให้กับโรงพยาบาลเป็นต้น สำหรับอุปนิสัยโดยทั่วไปของหลวงพ่อทองนั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในการปฏิบัติกรรมฐาน เป็นพระที่รักสันโดษ สมณถะพูดน้อย มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ทำให้สาธารณชนเคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก มรณภาพ หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย จังหวัดปัตตานี ได้ละสังขารอย่างสงบในวัย เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ด้วยอาการเลือดออกในสมอง เนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพ่อทอง ได้เข้ารับการรักษาเส้นเลือดในสมองแตกมาแล้วครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าอาการดีขึ้น จึงกลับไปพำนักที่วัดเช่นเคย แล้วกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้ง หลังจากอาการเริ่มทรุดหนัก วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยนั้นมีอยู่หลายรุ่นซึ่งเป็นที่นิยมเช่น รุ่นแรกของหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า สลักรูปพระพุทธเจ้าอยู่หน้าเหรียญ ปางมารวิชัย นั่งสมาธิเต็มองค์เหนือบัว โดยชาวบ้านเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อโต๊ะหัก ใต้พระพุทธรูปสลักว่า วัดสำเภาเชย ด้านหลังเหรียญมีลักษณะเรียบ กล่าวได้ว่าเหรียญรุ่นแรกนี้มีการปลุกเสกเป็นระยะเวลายาวนาน จนเกิดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง เป็นเหรียญที่หาได้ยากมาก เพราะสร้างจำนวนน้อย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประวัติพระเกจิหลวงพ่อทอง ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ